ความเกลือกับเกมกาชานั้นเป็นของคู่กัน ว่ากันว่าหากใครบอกว่าไม่เคยเกลือแปลว่าคนคนนั้นไม่เคยเล่นเกมกาชา และถ้าเกิดเราเกลือมากๆเราจะทำยังไงกันดี ในวันนี้ผมจะมาแนะนำตัวละครที่ปั้นแล้วเก่งใช้งานได้ยาวในวันที่เราเกลือกันนะครับ ซึ่งตัวละครที่ผมจะมาแนะนำนั้นเป็นตัวละครที่สามารถใช้งานได้ยาวแล้วก็ใช้งานได้จริง ตัวละครเหล่านี้เนี่ยถ้าปั้นขึ้นมาแล้วจะเก่งถึงขั้นที่ว่าตัวละคร3ดาวหลายตัวยังอาย เพียงแต่ว่าต้องอาศัยเวลาในการปั้นหน่อยเท่านั้นเองนะครับผม เราจะมาเริ่มกันที่ตัวละคร1ดาวกันก่อนนะครับ โดยเราจะแยกเป็น3สาย ซึ่งก็คือจะมีสายโจมตี สายแท้ง แล้วก็สายซับนะครับ ตัวละคร1ดาวของสายโจมตีที่ผมจะมาแนะนำนะครับ ก็คือตัวละครตัวนี้เลย น้องแขวครับผม แขวเนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถใช้ท่าไม้ตายโจมตีทั้งกลุ่ม มี skill ลดพลังป้องกันกายภาพกับป้องกันเวท อีกทั้งยังเป็นตัวที่มี skill โจมตีเดี่ยวรุนแรงด้วยนะครับ แต่ข้อเสียของแขวก็คือเลี้ยงให้โตเลยค่อนข้างยาก และถ้าเกิดในกรณียังไม่โตจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ อีกทั้ง skill debuff เนี่ยถ้าเทียบกับตัวละครที่เป็นสาย debuff ตัวอื่นแล้วเนี่ยจะค่อนข้างต่ำนะ แต่ก็เหมาะที่จะเอามาใช้งานในช่วงต้นได้ดี แต่ถ้าเกิดในกรณีเรามีตัวละครที่โจมตีเวททั้งกลุ่มโหดๆอย่างพวกฮัตสึเนะอะไรพวกนี้อยู่ในทีมนะครับ แขวก็จะไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ แต่ถึงยังไงก็ตาม ตัวละครตัวนี้เนี่ยก็ถือเป็นหนึ่งในแก๊งสามชาตินะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยปั้นไปรับรองยังไงก็เก่ง ตัวละครถัดมาของสายโจมตีนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลย เรนะครับ เรเนี่ยจะมี skill โจมตีเดี่ยวที่มีพลังโจมตีสูงมาก แล้วก็ยังมี skill counter ด้วยนะครับ แต่ข้อเสียของเรก็คือจำเป็นที่จะต้องมีกองหนุนเลย เพราะว่าเรนั้นค่อนข้างบางแล้วก็ตายง่ายมากนะครับ ถ้าคนที่นำมาใช้ในช่วงต้นเนี่ยจะมองได้เห็นเลยว่าเรเนี่ยตายเอาแบบตายง่ายมากๆ บางคนนี่ก็จะแบบว่าเอ้ยตัวละครตัวนี้มันอะไรเนี่ยทำไมตายง่ายขนาดนี้ไม่ใช้และอะไรประมาณนี้ แต่ขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าเรในช่วงหลังๆเนี่ย เป็นตัวละครที่อยู่ในระดับ top tier นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครตัวนี้ พยายามปั้นให้เก่งนะฮะ รับรองได้ว่าไม่เสียใจแน่นอน ตัวละครถัดไปของสายโจมตีนะครับผมก็จะเป็นตัวนี้เลยน้องโยรินะครับ โยริเนี่ยจะมีความสามารถที่จะเพิ่มพลังโจมตีเวทได้โดยการแลกเลือดของตัวเองนะครับผม ถ้าหากเลี้ยงจนโตแล้วน้องเขาจะเป็นตัวละครที่โจมตีได้โหดมาก แต่ข้อเสียที่ค่อนข้างร้ายแรงของน้องเขาเลยก็คือพลังป้องกันของน้องเขาเนี่ยต่ำมาก แถมยังมี skill ที่แลกเลือดของตัวเองอีกด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องเขาจะยิ่งตายง่ายคูณ2นะครับ ถ้าเกิดในกรณีไม่มีตัวชนแล้วก็ตัว support ดีๆเนี่ยน้องเขาสามารถที่จะไปสวรรค์ได้ก่อนเพื่อนเลยนะครับ อันนี้ก็ต้องระวังนะถ้าเกิดในกรณีจะใช้น้องเขาในทีม สำหรับตัวละครตัวสุดท้ายนะครับของสายนี้ก็คือ ฮิโยริ ฮิโยรินะครับผมจะมี skill เพิ่มพลังโจมตีแล้วก็สามารถสร้าง damage ไปพร้อมๆกันได้ด้วย เป็นตัวละครที่ตีแรงอีกตัวหนึ่งเลยนะครับแต่ก็จะเป็นตัวละครที่มีปัญหาในเรื่องของการป้องกันซึ่งก็จะเป็นปกติของกลุ่มที่เป็นสายโจมตีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยควรที่จะหาตัวละครมา support ให้ดีๆหน่อยแต่ถ้าเกิดเลี้ยงจนโตได้เมื่อไหร่แล้วก็ damage ของฮิโยรินี่จะอยู่ในระดับแถวด้านหน้าเลยนะครับอันนี้เนี่ยเพราะฉะนั้น เลี้ยงไปรับรองยังไงก็เก่ง สำหรับในสายโจมตีเนี่ยก็จะมี4ตัวนี้นะครับแล้วเราต่อไปเนี่ยเราจะมาพูดถึงสายแท้งกันสายแท้งตัวแรกเลยนะครับผมแน่นอนอยู่แล้วเราไม่พูดถึงตัวนี้ก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับก็คือเปโกรีนนางเอกของเรานั่นเอง เปโกรีนเนี่ยมีความสามารถที่จะเพิ่มเลือดตัวเองในระหว่างการต่อสู้ได้นะครับถ้าไม่ตายของเปโกรีนยังสามารถเพิ่มพลังป้องกันกายภาพแล้วก็การป้องกันเวทให้ตัวเธอได้อีกด้วย ถ้าเลี้ยงให้โตแล้วเนี่ยเธอจะเป็นแท้งที่แบบว่าระดับ3ดาวหลายตัวอายเลยนะครับเพราะว่าถึกมากๆ แต่ข้อเสียของเปโกลีนก็คือในช่วงแรกเนี้ยอาจจะต้องพึ่งพาหน่วยฮิลเยอะอยู่นะครับคนที่เอามาใช้ในช่วงต้นนี่อาจจะงงว่าเฮ้ยตัวละครตัวนี้เป็นแท้งจริงเหรอทำไมมันตายง่ายจังอะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ท่าไม่ตายของเปโกลีนเนี่ยให้ลืมไปได้เลยนะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยท่าไม่ตายมันมี damage นะเพราะว่ามันเบามากเบาแบบแทบจะไม่รู้สึกคือถ้าเกิดเอาไปฟัน monster นี่คือ monster นี่แบบเลือดลดกระติดหนึ่งอ่ะ แล้วก็ตัวละครสายแท้งอีกตัวหนึ่งที่ผมจะมาแนะนำนะครับก็จะเป็นตัวละครตัวนี้เลย ลีมาครับผม ลีมาเนี่ยเห็นแบบนี้นี่อย่าดูถูกนะเพราะว่าเนื่องจากว่าลีมาเป็นตัวแท้งที่ถึกมากเลยนะครับมี skill เพิ่มพลังป้องกันเยอะแล้วก็ท่าไม้ตายของลีมาเนี่ยก็จะสามารถเพิ่มพลังป้องกันได้เหมือนกับเปโกลีนด้วยแต่ว่าข้อเสียของลีมานั้นก็คือเมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับลีมาจะยังไม่ได้ทำหน้าที่แทงนะครับเพราะว่าตัวลีมาจะอยู่ด้านหลังเลย ต้องรอสักพักหนึ่งครับลีมาถึงจะวิ่งจากด้านหลังขึ้นมาอยู่ด้านหน้านะครับผมถ้าในกรณีเราเอาตัวที่เป็นตัวแถวหน้าตัวเดียวก็คือลีมานะครับตัวที่รับเคราะห์เนี่ยก็คือตัวแถวที่2ถ้าในกรณีตัวแถวที่2ไม่ถึกพอนะครับก็สามารถที่จะโดนศัตรูอัดจนน็อกได้ก่อนที่ลีมาจะวิ่งออกมานะครับอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะ สำหรับในส่วนของตัวละครที่เป็นสายแท้งนะครับก็จะมีตัวละครเพียงแค่2ตัวนะครับที่ผมจะมาแนะนำ แล้วก็เราจะมาว่ากันในเรื่องของตัวละครสาย sup นะครับผม สาย sup ก็ตัวแรกเลยก็คือ1ในแก๊งสามชานะครับผมน้องครก ครกเนี่ยสามารถที่จะ heal ตัวเองได้ในขณะที่ทำการ support ให้เพื่อนๆในทีมนะครับผม skill ที่เป็นทีเด่นของครกเลยก็คือ skill เพิ่มความเร็ว ซึ่งก็เป็นจุดเด่นเลยเพราะเนื่องจากว่านอกจากจะเพิ่มความเร็วให้แก่เพื่อนทุกคนในทีมได้แล้วเนี่ยยังเพิ่มพลังโจมตีให้อีกด้วยนะครับแต่ข้อเสียของครกก็คือจะต้องปั้นให้เป็น rank 4ก่อนถึงจะอยู่ในฐานะตัว support ของทีมได้นะครับเพราะเนื่องจากว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยครกจะมีเฉพาะท่าที่ใช้สำหรับตัวเองนะครับผม แล้วก็ตัวถัดไปของสาย sup นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลยสาวสวยขวัญใจหลายๆคนนะครับผมยุยนั่นเอง ยุยเนี่ยเป็นสาย sup ที่มีประโยชน์มากนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าสามารถ heal พวกเราแบบทั้งกลุ่มได้ แล้วก็ heal แรงอีกด้วย อีกทั้งยังมี skill ที่เพิ่มพลังป้องกันให้ทั้งกลุ่ม ถึงแม้ว่าจะไม่มากเท่าไหร่ แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีเลยนะครับ มีท่ายิงที่พอจะทำ damage ได้ด้วยนะครับผม แต่ความยากในการใช้งานของยุยก็คือยุยเนี่ยจะมีเลือดค่อนข้างน้อย ถ้าในกรณีเอาไปลงดันหรือลงตาม quest ต่างๆเนี่ย แล้วเจอ monster ที่สามารถโจมตีมาเป็นแนวหลังได้เลยนะครับผมอาจจะตายเอาง่ายๆเลยนะ ซึ่งกว่ายุยจะเก่งจริงๆเนี่ยก็คือต้องเลี้ยงให้เป็น rank 7ก่อนนะครับ ถึงจะเห็นความสามารถที่แท้จริงของยุย ตัวถัดมาของสาย sup ก็เป็นตัวนี้เลยครับผม ยูคาริครับผม เอลคีเมาตัวนี้นี่คือใช้กันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับหนึ่งในตัวอวยของผมด้วย ยูคาริเนี่ยมี skill ที่สามารถเพิ่มเลือดแล้วก็เพิ่ม TP ให้กับพวกเราได้นะครับผมท่าไม้ตายของยูคาริจะทำการกาง barrier ป้องกันเวทให้แก่พวกเราทุกคน ถือเป็นตัวที่เป็นของแสลงสำหรับสายเวทเลยทีเดียวนะครับ ส่วนข้อเสียของเอลคีเมาคนนี้ก็คือในช่วงต้นเกมนั้นน่ะ เราแทบจะมองไม่เห็นประโยชน์ของยูคาริเลยครับผมเพราะเนื่องจากว่าเธอเป็นการป้องกันเวทเนาะแล้วก็ monster ในช่วงต้นเนี่ยจะไม่ค่อยมี monster ที่โจมตีเวทเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมองไม่เห็นถึงประโยชน์ของตัวละครตัวนี้กัน แล้วก็จุดที่เป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของยูคาริเนี่ยก็คือนอกจากว่าเธอจะเป็นสาย sup แล้ว เธอยังทำหน้าที่ที่เป็น off tank ได้อีกด้วยนะครับ คือเป็นแท้งสำรองในกรณีแท้งหลักเราไม่สามารถชินยืนชนได้นะครับ เพราะว่าตัวเธอเนี่ย มีความถึกในระดับที่ว่าใกล้เคียงกับเปโกลินหรือว่าลีมะเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดในกรณีปั้นตัวนี้ขึ้นมา เท่ากับว่าคุณสามารถได้ตัวละครที่ทำหน้าที่ได้ถึง 2 ตำแหน่งในตัวเดียวกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้นี่ ปั้นไปเลย ยังไงก็เก่ง อันนี้ผมอวยสุดๆ คนสุดท้ายของสาย sup นะครับผมก็คือตัวละครตัวนี้เลย คุรุมิครับผมคุรุมิเนี่ยจะมีท่าไม้ตายที่สามารถ stun ฝ่ายตรงข้ามได้เป็นเวลานานนะครับ แค่นั้นยังไม่พอยังมี skill ที่ไว้ใช้ stun ศัตรูได้อีกหนึ่งท่า เรียกว่าถ้าเกิดปั้นดีๆแล้วก็ฝ่ายตรงข้ามก็ได้แค่ยืนงงในดงเราเท่านั้นเองนะครับ เหมาะมากสำหรับที่จะเอาไว้ใช้ใน arena นะครับผม ข้อเสียของคุรุมิก็คือ damage ของคุรุมินั้นมีน้อยมาก <laughs> จิ๋งหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยหากที่จะใช้งานคุรุมิแล้วเนี่ยต้องหาตัวที่มีพลังโจมตีสูงๆเอามาวางไว้อยู่ในทีมด้วยนะครับผมไม่งั้นนี่คือแบบว่ากว่าจะผ่านไปแต่ละฉากนี่คือแบบเหนื่อยกันเลยทีเดียว โอเคครับผมสำหรับตัวละครที่น่าปั้นของกลุ่ม 1 ดาวก็จะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ซึ่งในกลุ่มพวกนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้ยาวยัน patch ล่าสุดของเซิร์ฟญี่ปุ่นนี้เลยนะครับ สำหรับในคลิปถัดไปเนี่ยผมจะมาแนะนำตัวละครน่าปั้นของกลุ่ม 2 ดาวกันนะครับ ก่อนจากกันในวันนี้ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ